นี่พอได้ดอก
โอ้โดดแล้วโดด้แล้ว
อู โดดไปแล้วโดดแล้ว อู้ โดดแล้วพี่น้องเอ้
อือหื
ยรอบนี้
อ
เออ สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง หนุ่มโดดลงไปอีกพี่น้องไปเลย มันนี่ตรงลงมา
เอียงล่าง
เถียงหน่อยพี่น้องมันเนี่ย เออ
ค่อยๆลง
น้ำรถคักแต่ว่ามันคุ้นนะพี่น้อง คุ้นแห้งคักครับ จะปลาสิเป็นยังไง ฮึบ
อุ้ยปลาอะไรโดดไปแล้ว
อุ้ย
ปลาอะไรโดดเลย
ตะเพียน
ว้า
โอ้ยเกือบไปเลยพี่น้อง โอ้ยแต่งัดคักวะนะ
<laughs> รู้มองโดดด้วยนะ
โดดมองตามๆนี่ละ ที่เราไม่มีปลาได้บางหันนะ
มีไงก็มีแต่มันมีน้อยมีมากแค่นั้นแหละ
มันโบเห็นมันโดดมันยังเลย นี่พี่น้องอะลงมามองปีตาบานนี่ฮะ
แน่นหนาดีไหม
ปลากระดามคือเก่าพี่น้องปลากระดาม ปลาอีเก่งฮะ ปลาใส่กะ
ยังไม่ทันได้ขึ้น
ยังบนอีกเห็นพี่น้องกำลังบาทแรกบาทแรกยังดีมันโดดแล้วพี่น้อง
บาแรกตะเพียนก็มาโดนละ
อืม
ติดติด
พอดีผ่านป่าแล้วมาอยู่หน้าฝายพี่น้องแล้วก็ว่า
มันติดอยู่
ว่าติดอยู่ครับ ปลาอีเก่งอะไรครับพี่น้องปลาอีเก่งหน่อย ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปครับน้ำเลย คุณคุณ น้ำมันก็ไม่ค่อยไหลแล้วครับตามคลองตอนนี้ ต้องถ่ายเขาเปิดไม่อีกครับ
โอ
พี่น้องคุณปลาโอ้้โหปลากุล่ามไงพี่น้อง
รุ่นนี้
ปลากระแย่งกันมากครับรอบนี้
กระแยงหน่อยกระแยงใหญ่
อืม โอ้ยตัวปลาเนี่ย
ยืนถนัดไหมน่ะ
ถนัด
แล้วมันไหลลงไปเรื่อย <laughs> ที่เหยียบมันต่ำข้างหลังมันต่ำ
พี่น้องไปเลย
โอ้โหเดบเลอร์เลย
ตัวปลาเนาะสองเส้นครึ่งต้องสบายสบายแล้วพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเอาปลากระแง่ออกปะ เออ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 ไปกันยัง ยังหนาวคือเก่าพี่น้อง พี่พี่ก็บอกว่ามันหนาวทางไหนหนาวก็ หนาวคัก เอ๊บเอ๊บ มัน มันเอียงลงมาสินะมันไม่มันไม่ตรง
มันสโลปลงไปไหม
เออมองเหยียบ
มันไหลจะไหลข้างหลังเลย
เออ
นี่เนี่ยพ่อเอาไม้นั่นน่ะไป วางได้ปะล่ะข้างหลังอะ น่ะไม้ไม้ตรงนั้นอะ
ตรงเหยียบนี่
เออเออไม้แผ่นๆอะ
มันจะไหลลงที่เก่า
ไหลบ่
อืม มันไหลมันไหลลง
อืม
นี่พอได้ดอก
โอ้โดดแล้วโดด้แล้ว
โอ โดดไปแล้วโดดแล้ว บุญพี่น้องเอ้ยรอบนี้
อือหื อ
เออเนาะ เอา
<laughs>
เอาไปเฮ็ดปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะ ติดแบบนี้ก็คือได้ ยกสิบเทื่อก็สิได้ไหหนึ่งอยู่พี่น้องแบบนี้ ปลาแดกผักขาครับแซ่บเป็นหยังพี่น้อง เอ้ยรอบนี้พี่น้อง นี่จะไป
ไปเก่งหน่อย
ไปอีกเข่งครับ ปลาสามเหลี่ยมพี่น้อง
ขึ้นหลายแท้เนาะ
โอ้ยมันเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย เออก็แย่งก็แย่งก็ยังมารอบนี้ เอ๊บ นะครับอย่างไรก็ฝากไว้ไม่พี่น้องเด้อยอดำพิเศษย่อขาพิเศษครับ หรือว่าจะเป็นกระโปรงพี่น้องกระโปรงแบบนี้ครับ เห็นมาจากถุงร่มยังดีพี่น้อง ซื้อที่เอาใส่จนคุ้มพี่น้อง ครับก็สอบถามเขามาได้ครับ มือของนาสีฮอดพี่น้องสกลนครครับ พี่เขาก็ขอบคุณที่หลายครับที่สั่ง รอบสองแล้วพี่น้องส่งไปให้แล้ว แล้วก็ทางหนองคายครับ เจ็ดศอกแปดศอกแล้วก็กระโปรงยกย่อครับขอบคุณที่หลายครับผม มืออื่นของสีฮอดแน่นอนครับเนี่ย เดินทางไปแล้ว รอบนี้มีอีกว่า
โดดแล้ว
โอ้ไปยังไปยังไปไปไป โอ้
โอ้
โอ้ อือ เอ้ย ส่วนปลาพี่น้องเลย เอาเอาเอาปลาน้ำปลา โอ้สิบกว่าตัวพี่น้อง ปลาใส่หัวแข็งนี่มีอยู่ตัว
<laughs>
มีสองตัวพี่น้องใส่หัวแข็ง
สองหรือสามเห็นมีอยู่
สามสี่ตัว อ่าไมแต่จะไปเก่งหมด
ตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ถามอยู่ว่าไปเก่งมันไปอีหยังอยู่ว่าอีกละ
ปลาสามเหลี่ยม
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเบิ้งให้เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาแง่ออกก่อน ปลาทางนี้คือเอิ้นปลาสามเหลี่ยมนะพี่น้อง อุ้ยมาหลายครั้งอีกนะ มันตัวใหญ่แค่อยู่ ไปเก่ง
ตัวมันหน่อยนะมันเป็นลูกมันไหม
ไหลตุลุตุลุลงมาโหลด
มันยังไม่ทันได้โต
<laughs> นี่มันใหญ่สุดซ้ำนี่
โอ้มันใหญ่ได้อีกนะ
แต่ว่าตัวใหญ่สุดก็มีพอสามนิ้วสี่นิ้วพี่น้อง
เท่าฝ่ามือก็มี
เออ
ใหญ่กว่าฝ่ามือก็มี แต่นี้มันยังไม่ทันได้โตนะ มันโตไม่ทัน
ตัวบ่ทันเอานี่ มันกำลังใหญ่ส่วงน้ำท่วมมาหันนะฮะ ออกแม่แพร่ลูก โอ้โอ้ยพี่น้องมา โอ้ยไปกันไง มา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 
ปลาแยงหลายตัวเลยนะ
ไปกันยัง
ตัวมัน <laughs> มีทั้งตัวเล็กตัวโต
ตัวใหญ่ตัวหน่อยคากันไปกับปลากันยัง โอ้ยมันตัวหน่อยโพดพูดนะ แน่งกับสิบ่เขียนนะโลด ปลาสอยพวกท่านนี่มันเห็นเป็นฝูงครับเนี่ย
ปลาสอยยังทันได้มา
ไอ้ซี่ตัวไปแง่งรอบนี่
เก็บปลากระแยง
อืมมันนี่นะมัน เงียงมันเสียบ แนวตัก เออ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  มันที่ออกยังไงที่เขาแค่อยู่ปลากระแง่ง
อืม
ที่ออกไปแต่เงียงคนนี้ไปเสียบอยู่หันอยู่ บรรยากาศกันหนาวๆพี่น้อง มันนี่ออกมาสวยครับพี่น้องออกมาหอดนี่ก็ เกือบสามโมงแล้วมั้งนี่
<laughs> สามแล้วมั้ง
อ่า สามโมงกว่าออกมาสวยครับมันนี่ฮะ โอ
โดดแล้วโอ้้โดดสูงแท้ล่ะ
โอ้รอบนี้เนาะ
โอ้ยปลากุหลาม
โอ้ตัวงามครับ
ปลากุหลามนู่นน่ะตัวเบ้อเร่อเลย
นี่เดี๋ยวผมเอาไปเก่งไปให้เบิ้งพี่น้อง
<laughs> เอาเอาเอาติดติด
เดี๋ยวว่างย่อวะ ว่าปลาเก่งมันเป็นยังไงไว้ล่ะโอ้ปลาลูล่าไม่งามตัวงามนี่ สองตัวสามตัวคน สีใหญ่มันก็บ่ใหญ่พี่น้อง เป็นปลาหลังกอมันก็บ่แม่น ขึ้นก็ขึ้นยากให้กันได้มองนี่
ไม่เอาอันนู้นมาเหยียบมันแห้งแล้วล่ะอันนู้น
นี่พี่น้องนี่ ปลาอีเก้งนี่ นี่ เป็นแบบนี้นะพี่น้องนี่ ตามันสิ
เออนะ
ปนๆออกมาอย่างนี้ครับนี่ ตามัน โล่ครับ แล้วก็นี่ข้างหลังก็ติดนี่ครับเนี่ยติดนี่ทั้งขีบเทิงกับติดคือกันครับติดยอดติดอย่างเขานี่ ตัวมันบ่ใหญ่ครับตัวนี้ครับไปเก่ง
ตัวใหญ่ได้อีก
อ่าตัวใหญ่ได้อีกซ้ำฟ้ามือพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเอิ้นไปยังกะ บอกมาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ Sukhothai เอิ้นปลาสามเหลี่ยมนะครับ
เอาไม้นั้นนะไปเหยียบนะ เออนั่นน่ะมันมันแห้งแล้ว
รู้ลงมาข้างหลังบ่ได้
ลองลองดูไม่ได้ก่อน ได้ปะล่ะ
ลองไหม
เออไม่ได้ก็เอาออกแค่นั้นเอง
ไอ้ผ้าหงายหลังเด้อ
มันจะปากที่ล่ะ
บ่เบิ่งส่งมันสิ อึบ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 
อู้อุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้ตัวใหญ่กว่าเก้าบาทเนี่ย
<laughs> ขยับซ้ายขึ้นมาหน่อยนึง
อืม ปลาอีเก้ง หลานปลาอีเก้งมั่งพี่น้องมื้อนี้เบิ่งส่งเลย
ซ้ายซ้ายปลาสอยมันคือ
แม่นบ่ล่ะ
ฮะ
บ่แม่นยังสายยังไป หายไป
วันนี้ <laughs> เอาแน่เอานอนมาได้
เอาแน่เอานอนบ่ได้อีน้องปลาเนี่ย แต่ว่าปลาอีเก่งมัน ติดดีครับเนี่ย
นึกอยากขึ้นก็ขึ้นนึกอยากไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น
อืม ทางน้ำบ่ค่อยไหลไหลเอื้อยครับคุ้นๆจังซี่หามีปลาใหญ่มาหลงเขาพี่น้อง
แต่มันขุ่นกว่าเมื่อวาน
เออน้ำมันขุ่นแห้งฮะ
ขุ่นคักเลยนะ
ขุ่นหลายสั่ง
เขาปล่อยจากนาลงมาแบบนี้
เฮ็ดหน้ามันมันน้ำไหลเก็บบ่ได้ต้อง ปล่อยลงคลองไปก่อนนะครับช่วงนี้
แล้วก็ค่อยดึงจากคลองขึ้นมาอีก
โอ้ยบ่แม่นบางเปล่า
นอนมา
เออไปเก่งที่เจ้าพี่น้องเลย เดี๋ยวเก็บปลาหน่อยกัน โอ้ยปลาซิวอ้าว
จะหลุดก็บ่หลุด
มันเสียบ เสียบเหงือกมันตัวนี้ ถอดเก็บนี่เขาไปนะ อึ๊บพอดีอะมองนี่
ลงล็อกพอดี
อืม สวยมากก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องมาเนี่ย อากาศจะ บ่หนาวคือซ้ำสองสามมื้อว่าหั่นนะฮะ แต่ว่ามันก็ยัง ยังหนาวอยู่แต่มันสองสามมื้อว่าหั่นหนาวคักแฮง ลมมันพัดขึ้นมาอยู่เนาะ
อืม ลมมันตีขึ้น
ลมมันพัดขึ้นมาตีขึ้นมา ปกติมันต้องน้ำมันต้องไหลไปทางนี้ พัดเป็นริ้วเป็นริ้วขึ้นมาเลย ปลาปากสิมาลงเขาวะเนาะนี่
โดดไปแล้วตัวหนึ่ง
ไป
<laughs>
ปลาคอบ่ว่าเดี๋ยวปลาคอหน่อยไปตัวนึงครับพี่น้อง
เข้ามาหน่อยดิแค่ตัวคักอยู่
ปนแสบนะครับ อึ๊บอึ๊บกินงาใหม่มั้งนี่
อุ้ย
โอ้ยต้นในปลากุล่ามพี่น้องมันนี่
แน่น โอ้ปลากุลามตัวบักใหญ่นี่ สงสัยติดงาใหม่ดีแหละ
มันจะมีตึกตึกตึกอยู่นะ
มันจะมีงาใหม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันมาทีละตัวขนาดปลากุล่ามมันบ่ได้มา
น่าจะมาเป็นฝูง
อืม มารอบสี่ตัวหาตัวซ้ำนี่ก็ ก็ไข่แหละพี่น้อง
ข้าวเดียวพอแล้ว
กุล่าม
ตัวใหญ่ดี
แต่ปลากระแยงติดทุกรอบเลยนี่
มาเป็นฝูงเป็นฝูง ฮะ
ปลากระแยง ติดทุกรอบเลย
ดีละติดทีละสองสามยังดี
เออ
เก็บไป
แต่ว่าตัวมันก็ มันใหญ่ปานใด
<laughs>
เดี๋ยวหน่อยกำลังพอได้อยู่ตัวหนึ่งยังได้อยู่ ปลาใส่ลูกนุ่น ไปใส่หัวแข็งนี่ก็
บ้วนมาเลยนะแม่
อืม น่ะมันคุ้นแล้วพี่น้องครับมันหลงมากเขาครับ มาโดดสู้ยังดี
ปลาเข้า
เออปลาเข้า นั่นมันตึกตึกอยู่ห้องหันนะ
มันหูยอนะ
โอ้ยตัวใหญ่ครับมันนี่ เปิดอ่ะ
ปลาขยง
มาอีกแล้วนี่ปลาเอกของงานแล้วมันเนี่ย
เก็บปลา เหลืองเออเฮ้อเลย ก็วางขยับมาทางนี้ได้ไหม
ฮะ
มันหูไหนที่มันติดตึกตึก
โอ้ยยังปลายผม
บอกเอาเอาติดติดติด ระวังปลาขยงร่วง
เหลืองอ้อยเลยพี่น้อง
<laughs> ค้างอยู่วนอ่ะ
ตัวง่ายไหมครับเราเอ้าโดดไปละ
เนี่ย อืมช่างมันวางชนมันน่ะเลย มันว่ายมาชนพอดี
มาหลอดแถวนี้มัน
ปลามันเลาะข้างๆ ถอยหลังกลับมาหน่อย ขยับไม้ถอยหลังมาหน่อย
เดี๋ยวพอดี
มันจะพอดีเจาะของมัน
มันคือสิบลดลงไปนี่ไง ลดลดลงไปนี่ก็ ลงไปอีกตามไปอีกพี่น้อง
<laughs> เอ้า ขึ้นไงเงือก
ถอยตามนำไปเรื่อย
ขยับลงไปอีก แง่โดดแล้ว
โอ้ย ถึงก็นอนมานอนมาเลย
เปลี่ยนเป็นปลาสอยมาโดดทู่คู่เลย <laughs> เปลี่ยนเป็นปลาสอยมาโดดมาได้บ้า
อาสิว่าเราใจพี่น้องปลากระดามติด แต่มันก็ได้ครับสิบกว่าตัวรอบหนึ่ง ตัวใหญ่ดีอยู่
ปลากระดามไปเก่ง
บ่กระตุกแล้วสิเลย
โอ
โอ้
้
โอ้ย ปลาอย่างมาแล้วมัน
ปลาสอย ไม่ใช่ปลาสอยอะไรมัน
อ่า ปลาสอยปลาสอย
อืมเออวางไกลๆเลย
อ๋อนี่ละ
ถอยลงมานิดนึงขยับไม้ออกมาข้างหลังหน่อย
อ๋อปลานี่มาอีกแล้ว
ว้าว
ปลาอีวาดพี่น้อง นี่ปลาอีวาดน้อย เดี๋ยวมันตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวท่านพ่อตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวสิ เอาไปเบิ่งพี่น้องปลาอีวาด
ถุงข้างนู้นไหลลงเลย แต่ปกติตัวมันเขียวนะ
มันใหญ่กว่านี้อีก ปลาอีวาด
สงสัยมันอยู่น้ำขุ่นๆมันเลยสีนี่
อืม
ปกติน้ำสีมันจะขุ่นเอ้ยสีมันจะเขียว ตัวมันจะออกเขียว
เมือกหลายพี่น้องจับแล้วเมือกมัน เป็นเมือกเป็นเมือกติดมือเฮานะครับไปหวาน
ๆอืม
ส่วนมากเพิ่นบ่กินกันนะครับอยู่นี่
มากินนะ มันล้างยาก
ติดง่ายไหมบ่
ติดง่าใหม่นะตุกตุกตุก
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตัวใหญ่เด้อ
ไปยังเออเก็บ
ปลาไซ
ติดง่าใหม่แหละตึกตึกสองสามตึกมองนั่นมันจะมีหูนั่นแหละ สายน้ำพัดมาหรอมั้ง เพราะตอนนั้นมายกมันไม่มีอ่ะ
โอ้ยตอนจริงหันยกขึ้นเทิงมันสิ เอียงไปทางบน
อืม
โอ้ แดดคักพี่น้องมัน คือฮ้อนจังซี่เนาะมันนี่ อืม โอ้โห เอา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  เก็บไป เป็นปุ่มเป็นแซงอยู่
<laughs> พอใส่ยังไม่ทันได้คืนตี
มาส่งแต่ปลาสามเหลี่ยมนี่แหละมา นี่นี่
อืม ปลาสร้อยมันคิดจะมาเลยเต้
หัวแข็ง
มาโดดมาดึงมาดังเนี่ย
จังซี่ก็นอนมาโลดพี่น้องเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่โลดอยู่ ก้นย่อ ปลาใหญ่กับบ่วนอยู่ฮะ
ถ้าน้ำไหลแรงกว่านี้จังหน่อยก็จะดี
อืม นำรถปลากับถอยไปน้ำเรือมาปลาสวยน้ำแข็ง อ่ะไปเก่งมาแท้ละมื้อนี้ ดีโอ้ยใส่ลุงนวมๆนี่
ปลากุลาม หลายตัวอยู่ด้วยน่ะ
เอ้ย บ่ตัวมันงามอ่ะนะพุ่นน่ะ
สองสามตัวปะ
เออ
ตัวอ้วนดี
ตัวงามตัวใหญ่อะพี่น้อง ลาบแซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินกับผักไอ้ สะเดาครับผักกระเดา กำลังออกยอดแล้วพี่น้องนี่เต็มอยู่ครับแถวนี่ ผักกระเดา มันตึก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 มันไปไง โอ้
นั่นดิ มันติดติดง่าไม้ค่ะ
ว่าว่าปลา
ปลากุราม
มันติดงานใหม่แล้วที่พุ่มเลย
มันติดง่าไม้ขานู่น
บางทีหันปกตุกกันให้มันปลาใหญ่ก็เสียดายใส่พี่น้อง ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว อืม
แต่น่าจะติดง่าไม้นะมันกระตุกมัน
เป็นงานใหม่แล้ว
ตึกตึกตึกหลายรอบแล้ว
ตึกหลายหลอมแต่ว่างเลย
มันขยับมาทางนี้นิดนึง
โอ้ปลากุล่าไม่ตะลุนอย่างนี้หรอนะมันเนี่ย สองเส้นสองเส้นเคืองอยู่นะ อืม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 โอ้ยตัวนี้นะ โอ้ยไงครับพี่น้อง อีเก่ง ไงสิพอมากมันตัวใหญ่ก็มูครับ มันใหญ่ได้อีกตัวนี้ได้อีก มันปลาอีเก่ง ปลาสอยบ่ขึ้นนะครับพี่น้องมันนี่
เนาะมึงล่ะ
บ่ขึ้นแล้วครับมีแต่ปลาอีเก่งนะพี่น้องนี่ หายไปเลย
ปลากุลามก็ได้มาติดทีละตัวสองตัวกัน
อืมตัวปลากุล่ามันตัวง่ายความย่ำมันติดนี่ ใส่สองเส้นสามสองเส้นครึ่ง เก็บไปทีละตัวสองตัวพี่น้องปลากระแง่งสิครับปลากุล่าม มาโบราณเก็บไปเลย เก็บเล็กผสมหน่อยไปครับ นี่ดิ
นี่มาแล้ว
อืมเนี่ยมันมาเทียมคุ้มในพี่น้องโตขนาดนี้นะครับปลากุล่ามเนี่ย
ตัวใหญ่ดีอ่ะ
ดินดึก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 กด ยกอยู่ข้องบ้านไปแอลนี่มาสี่หาตัวมันปลาใหญ่พี่น้องเลย ย่อมัน ดึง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 อะนะ
ตัวสั่นสะเทือนเลยแหละ ตัวมันโต
รุ่นผีนะพี่น้องเนี่ย เป็นไงครับ
อืม
เนี่ยมาบวชอยู่ข้างย่อเนี่ย นี่โดดแล้ว โดดแล้ว นอนมาคือเก่าพี่น้อง มาแบบเงียบๆคือเก่าครับ เป็นบ่โดดบ่หยังครับเนี่ย
โอ้ปลาขยงลูก
โอ้เปิดอย่างเงี้ยพี่น้อง ผลงานมานี่ครับพี่น้อง เอออืม ผลงานกับพ่อไข่ครับ นี่ครับปลาปลาเอ อีเก่งพี่น้องเดี๋ยวมาตัวหนึ่งตัวใหญ่ครับเนี่ย นี่เป็นอย่างสีครับปลาอีเก่งครับพี่น้อง ตามันสีนี่
ตามันปนปน
<laughs> มันปูมันก็ไปไปปลากระดามมันแมนพี่น้องมันตัวใหญ่กว่าปลากระดามนะครับรุ่นขนาดนี้ยังใหญ่ได้อีกครับพี่น้องนี่ นี่ครับกับพ่องามพี่น้อง ยกไปยกมาเพิ่นถามซื้อขายไปน้ำครับปลากุล่ามครับเพิ่นโอ้ยปิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น แซ่บคักครับเนี่ยมันไหม เดี๋ยวขอบคุณพี่ทุกท่านครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม